มาแล้วด้วยความเป็น comedy เล็กน้อย แต่ก็จะมีในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นค่ะ
อ่า
ตัวเขาจะเป็นเจ้าของรีสอร์ทส่วนหนูก็ต้องเหมือนเป็น feel หนอนบ่อนไส้เข้าไปในรีสอร์ทของเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สุดสุดท้ายแล้วเนี่ยจะใช้เสน่ห์อะไรมัดใจบอสเล็กก็ต้องรอดูค่ะ
อืมอ่ะอิงฟ้าครับลูก
ก็เรื่องนี้เป็นแนวอีกแนวหนึ่งที่น่าจะมีความฟุ้งมากขึ้นคือก่อนหน้านี้เราเคยเล่นยูริด้วยกันก็จริง แต่ว่ามันค่อนข้างแบบออกไปทางแนวแบบซีเรียสดราม่าเลยเป็นอาชีพราชการเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็น่าจะมีความแบบ relax ขึ้น แล้วก็ความฟุ้งของความเป็นยูริรวมถึง character ใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราก็รับบทเป็นอโปเป็นเจ้าของรีสอร์ทส่วนเขาก็เป็นเลขาที่เราจะเรื่องมันจะดำเนินไปเหมือนแบบเหมือนคล้ายๆ ความเป็นแบบศัตรูที่รักอะไรประมาณนี้คือเข้ามาด้วยความที่เราเหมือนจะไม่นี่กันนะ แต่สุดท้ายก็แพ้ใจกันอะไรมันก็จะเป็น feel ประมาณเนี้ยค่ะ
เรื่องนี้พี่ฟ้าถนัดเลยเพราะว่าเป็นคนรวย
สักทีเนาะสักสักทีสักทีอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆ
อืม
คือเป็นคนชอบใส่สูทอยู่แล้วด้วย เพราะเรื่องนี้น่าจะได้ใส่สูทบ่อย ก็น่าจะเป็นลุคที่คนเห็นเราเวลาไปงานมิสแกรนด์ไปงานอะไรเงี้ยบ่อยอยู่แล้วใช่ค่ะ
เออ การ acting อะไรของเรามันยากง่ายขนาดไหนกับการที่แบบเป็นบอสหรือมันสวมเออคนรวยอย่างเนี้ยให้
เป็นคนรวยเหรอคะ ไม่ค่อยชินเลยค่ะปกติถ่ายแต่แบบว่าแนวสังกะสีหลังคาหรืออะไรเงี้ยนี่คือจะได้ถ่ายในรีสอร์ทแบบเย็นๆกับเขาแล้วก็แอบตื่นเต้นเหมือนกัน
เออ
ค่ะ
เลียนแบบมาจากบอส
บอส
เราไหมบอสณวัฒน์เราไหม
บอสเราไหมบอสวัดไหม
อ่า
เลฟเป็น reference อะไรยังไหมอิงฟ้าชาลอตเออสไตล์
เออไปเลยไปเลยเออ
เป็น ref เรื่องความขยันละกันอ่ะเพราะว่าในเรื่องอโปอโปกับหรือว่าบอสเล็กก็ต้องขยันมากๆในการทำธุรกิจอะไรเงี้ย
เออ เออ
ใช่ค่ะ
แสดงว่า character มันคือไม่ไกลตัวเราเลย
ไม่ไกลเลย
ไม่ไกลแต่อาจแต่บอสเล็กอาจจะไม่ได้มีปักตะกร้า
พูดเองนะ
เออหนึ่งด้วยนะเออ
โปรโมทโปรโมท
เออ
นี่จริงๆวันนี้แฟนคลับก็มี food support เป็นน้ำพริกปลาสลิดมาแจกได้ยังคะได้
น้ำพริกนางงาม
สั่งได้
ยังคะ
มาปักตะกร้าที่นี่อีก
กดตะกร้าได้กดตะกร้าปักตะกร้าได้ที่นี่
ได้ฟรีวันนี้ได้ฟรีวันนี้ได้ฟรี
อ๋อ
ปลูกปลูกฝัง
ค่ะ
เออ
เลี้ยงแฟนคลับค่ะเอามาแจกเพื่อนบ้านแฟนชาวด้อม
เออ เออชาลอตของเรายังไงครับห่างไกลตัวหรืออะไรยังไงไหมครับสำหรับ character เรื่องนี้
เป็นเลขา ยังไม่ยังจริงๆยังไม่ได้มีความแบบว่าไกลตัวมากขนาดนั้นค่ะก็คือแต่ในเรื่องของความแสบความซนความแก่นเนี่ยก็คือไม่ต้องไม่ต้องเวิร์กช็อปเพราะว่ามีอยู่แล้วในตัวแต่ในเรื่องของการใช้เสน่ห์ต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องแบบว่าไปไปดูอีกทีนึงว่าจะใช้ยังไงแล้วก็ในส่วนของเลขาจริงๆ
อืม
character มันค่อนข้างที่จะอายุโตกว่านิดนึงค่ะต้องมาดูอีกทีว่าเราในเวอร์ชั่นที่จะโตกว่าแล้วเป็นเลขาเป็นคนทำงานจริงๆจริงจังเนี่ยคือจะต้องเป็นยังไงค่ะ
อืม
ของคู่เรามีแผนรู้แผนหรือยังคะว่าเขาจะถ่ายช่วงไหน
ช่วงไหนเอ่ย
น่าจะอีก
ติด
สองเดือนข้างหน้าเลย
ช่วง สิ้นปีค่ะ ช่วงสิ้นปีท้ายๆปีเลย
กลับจากยุโรปค่ะ
อืม
แสดงว่าอืมปีหน้าก็จะได้ดู
อืมก็ปีหน้าได้ดู
ประมาณต้นปีหน้าค่ะ
เรื่องที่สองค่ะเรื่องที่สองของของตัวสี่เรื่องค่ะใช่นทีร้อยเล่ห์
ที่ เรื่องที่สอง ครับ อืม
นะคะของพวกเราทั้ง สี่ คู่ โดยเฉพาะเรื่องนทีร้อยเล่ห์ที่เอ่ออิงล็อตได้รับบทเล่นเป็นอโปแล้วก็ชลดานะคะ ก็ตั้งใจมากๆ อยากจะให้ทุกคนได้เห็นแนวยูริใหม่ๆ ที่อาจจะเคยเห็นพวกเราเคยเล่นกันมาหลายหลายเรื่องแล้ว แต่ว่ารับรองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่มีความฟุ้งที่ทำให้เหล่าสาววายหรือว่าแฟนคลับนิยายต่างๆเนี่ยได้เซอร์ไพรส์กันอย่างแน่นอนค่ะ
อืม ล่าสุดเนาะ fan meet คู่กันที่ประเทศ
แดนละติ
เออแด
เม็กซิโก
นแดนละติ
ลาติน
เออเป็นไงบ้างครับ
นเป็นไงบ้าง
ที่บราซิล
ที่บราซิล
เม็กซิโกใช่ไหมคะโอ้ดีมาก
อืม อืม
อบอุ่นมาก
ดีมากค่ะ แล้วก็ คือเขารอคอยเรามา สาม ปีกับการที่เราจะไปได้ แล้วก็ถือว่าเหมือนเป็นการเปิดศักราชของ จี แอล หญิงหญิงคู่แรกที่ได้ไปเอ่อแถบลาตินอะไรเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็เราก็ไม่คิดว่าบัตรจะขายหมดทุกที่นั่ง
อืม
รวมถึงการเอ่อการความอบอุ่นการ cheer up อะไรอย่างเงี้ยพวกเขาก็เต็มที่กับเรามากๆ ก็มีเสียน้ำตากันไปเยอะกับเซอร์ไพรส์ต่างๆที่เขามอบไปให้
บรรยากาศเห็นว่าวันนั้นคนเต็มฮอลล์เลย
ก็เต็มเลย
มันชื่นอกชื่นใจเราทั้งคู่ไหม
ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าเราเราอยู่บนเวทีเรามองขึ้นไปอย่างนี้มันแบบเต็มทุกที่นั่งเลย แล้วก็เขาไม่ปล่อยให้เรา dead air เลยค่ะ ถ้ามันเงียบเมื่อไหร่ปุ๊บเขาจะเริ่ม cheer up อะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าเออมันมันแบบกระตุ้นความสนุกของเราอยากจะออกไป have fun กับเขาอะไรอย่างเงี้ยทำกิจกรรมร่วมกัน ก็เป็น meet ที่ซึ้งแล้วก็อบอุ่นมากๆอีก meet หนึ่งค่ะ
อืมอย่างชาลอตก็มี moment แบบหลั่งน้ำตาไปแบบปลื้มอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ
ใช่เขาร้องเพลงแบบวันเกิดให้คุณพ่อ
เอออืม
ซึ่งแบบว่าตอนวันเกิดคือหนูอยู่ที่เอ่อเม็กซิโกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนทำเซอร์ไพรส์ให้ด้วยรู้สึกว่าเออเขา appreciate แบบคนรอบข้างเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องขอบคุณมากๆ
อืม
เราเรารู้สึกไงว่าเราเป็นคนเอเชียแล้วไปตี
เออ
ตีตลาด
ตีตลาดแตก
เนี่ยทางสุริเย่
ของ ฝั่ง
เราไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
ตอนแรกยอมรับว่าแอบกลัวเหมือนกันว่าแบบเฮ้ย ตอนที่มี plan มาแล้วเราคิดว่าบัตรจะขายหมดหรือเปล่านั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอประกาศไปก็คือทางเอ่อ produce เหมือนเขาแบบไม่ต้องห่วงเรื่องการขายบัตรเลยนะเพราะว่าบัตรคือขายเกลี้ยงแล้วตอนทั้งๆที่ตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำการโปรโมทอะไรเยอะแยะเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็พอไปถึงก็เห็นถึงความน่ารักของของทุกๆคนตอนแรกเรามีแอบกลัวกันว่าเฮ้ยมันจะจะเป็นอย่างนี้ไหมจะอย่างนั้นไหมแต่พอเราไปถึงแล้วสิ่งที่เราคิดไว้ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยไม่มีความน่ากลัวใดๆทั้งสิ้นแล้วก็
อืม
นั่นแหละค่ะเขาก็ น่าจะแบบเป็นการดีใจด้วยที่เหมือนมียูริฝั่งเอเชียได้แบบไปหาเขาแล้วก็น่าจะมีอีกหลายๆคู่ที่จะได้ตามไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เราเป็นคู่ที่แบบบุกเบิกเลยที่ไปในโซนนั้น
ใช่เราไปชิมลางก่อนค่ะไปชิมลางก่อนเดี๋ยวก็ทราบๆมาว่าเดี๋ยวก็จะมีโปรเจกต์ของบ้านเรามีบางคู่ที่จะได้ตามไปด้วยก็ต้องรอลุ้นดูว่าจะเป็นคู่ไหน
ไป มัน อย่างนี้จะเป็นการ
อันนี้เซอร์ไพรส์ปะเนี่ยเออรู้รู้เหรอ
เออ เหมือน
อ่ะยังไม่ได้บอกว่าคู่ไหนไงไปรอลุ้นดูว่าคู่ไหน
อ๋อจะเป็นการตลาดเปิดตลาดแบบ world tour อะไรที่ต่างประเทศมันจะมีที่อื่นประเทศอื่นอะไรอย่างนี้อย่างนี้ไหมฟ้าชาลอตเออ
ยุโรปอะไร
ก็มีค่ะเดี๋ยวเดือนกันยาเราจะมีไปสิบวันติดกันเลยก็คือจะมีบาร์เซโลนาสเปนใช่ไหมคะแล้วก็ฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษสามสามประเทศค่ะต่อกันเลย
โซน
ใกล้ใกล้ทั่วโลกหรือยังคะตอนนี้
แต่ว่า
อ่าคิดว่าน่าจะทั่วแล้ว
เวอร์วาย
ค่ะ
เออ
มันเหลือที่ไหนอีกไหม
น่าจะทั่วแล้วค่ะ
ดาวกาแล็กซี่โลก
ใช่
เอออย่างนี้เราต้องฝึกพวกภาษาหรือว่าเอาอะไรไปแบบมัดใจแฟนคลับที่แบบต่างประเทศโซนที่เราจะไปบ้างครับ
ก็ต้องมีนะ จริง ๆ ไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว อย่างเช่น ตอนที่เราไปฝั่งลาติน อย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้ฟังภาษาอังกฤษออกเสียหมด
อืม
ก็เราก็ต้องฝึกภาษาสเปน ฝึกภาษา เอ่อ บ้านเขา อย่างเช่น การทักทาย บอกรัก ขอบคุณ อะไรเงี้ย ก็คือต้อง ต้องพูดให้เป็น พอพูดปั๊บนี่คือเขากรี๊ดเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยอยากได้ยินบ้างจังเลยค่ะ
เออ
ได้
กรี๊ดเลยนะฟ้ากรี๊ดนะ
ค่ะ
เอออะไร
เออ
Hola เนาะ
Hola yo soy
อ๋อ
เอ่อ
Hola
Hola yo soy Ingfa
Yo soy Charlotte
Te amo gracias
Te amo
ประมาณนี้
ค่ะ
แค่นี้เขาก็กรี๊ดแล้ว
แปลว่าอะไร
กรี๊ด ก็แบบว่าสวัสดี เอ่อ นี่อิงฟ้านะ นี่ชาล็อตนะ ฉันรักคุณมาก ๆ ขอบคุณมาก
คุณนะ
ๆ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เออ
แสแสดงว่าปีนี้เราก็โกอินเตอร์ ทั้งปีเลยไหมคะ
ยาวเลย
ก็น่าจะให้เป็นปีที่เหมือนเราได้ไป meeting ที่ไกล ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริง ๆ ก็มีทุกปีเนาะ แต่ว่าปีนี้น่าจะเยอะสุด
ใช่
มันก็เลยทำให้พี่ฟ้าทำงานเยอะจนอยากจะเกษียณ
อย่างนั้น
อ๋อโทษโทษพี่พี่ใช้คำ
และอีกเท่าไหร่
วกเลย
ตลอด
อายุเท่าไหร่เนี่ย
พี่ใช้คำหมดเลยนะ
อีกเท่าไหร่
วกเลยเหรอ?
อายุเท่าไหร่นะ
พี่ใช้คำหมดเข้าแล้ว
จะเกษียณได้อีก
จะเกษียณแล้วเหรอ
คือจริง ๆ มัน จริง ๆ มันไม่เกี่ยว ม ไม่ได้มองว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของอายุ หรือตัว
อืม
ตัวเรียกแต่ ตัวเรียก <chuckles> ตัวเลข แต่ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับอายุการใช้งานของร่างกายเรามากกว่า ว่าเรา ว่าเราไหวที่เท่าไหน จริง ๆ คำว่าเกษียณของหนูอาจจะ คือมันไม่ได้แบบหายไปเลยเลิกทำงาน อะไรอย่างงี้ แต่ว่าอาจจะขอเบางานลง แล้วก็เลือกที่จะรับงานที่เรารู้สึกว่าเราไหวจริง ๆ อะไรเงี้ย เพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีทั้งแบบงานช่วย งานขอหน่อยนะ อันนี้หน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ย มัน มันก็มีที่เราจะต้องแบบ โอเค อา เรา อันนี้ก็เสียดายโอกาสอันนี้ อันนี้ก็เสียดาย มันก็มีทั้งที่เราอยากทำ แล้วก็มีทั้งที่เราแบบว่า โอเค มันก็น่าเสียดาย อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดในช่วงนี้
อืม
ก็ต้องยอมรับว่ามันก็แน่นจริง ๆอืม
อืม
กับเรื่องนี้ค่ะ ทางด้านอิงฟ้าได้คุยกับพี่ณวัฒน์ไหมคะเรื่องเกษียณเนี่ย
ในเรื่องเออเรื่องนี้
ยังไม่ได้คุยกับเขาโดยตรง แต่เขามองหน้าหนูเขาก็น่าจะรู้แล้วแหละ เพราะน่าจะได้ดูในสัม
อืม
แต่ว่ามีการ มีการพูดคุยกับทางกองว่าแบบ โอเค กับ กับ กับผู้รับงาน อะไรอย่างเงี้ย ว่าอาจจะขอ ขอ คัดงาน หรือว่าขออนุญาตแบบมีส่วนร่วมในการเลือก เลือกรับงานด้วยนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยใช่ โดยเฉพาะเรื่องของงานละคร งานอะไรที่ไม่ ไม่ ไม่แน่นจนเกินไป
พอเราทำงานหนักเนี้ยค่ะมันส่งผลถึงสุขภาพของเราพี่ฟ้าถึงถึงทำให้พี่ฟ้าแบบอยากเลือกที่จะเกษียณเนี้ย
อืม สุขภาพเรา เราที่จะแบบ
ก็ ก็ ส ก็ส่งนะคะ ส่วนมากมันน่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพมากกว่าที่เรามองว่า เอ่อ เราไม่ได้ คือช่วงที่เราได้ตำแหน่งแรก ๆ อะมันมาเลยแบบเต็มที่ เราทำงานทุกวันได้วันละ สี่ห้า อิเวนต์ อะไรเงี้ย
อืม
แต่พอมันเริ่มไปเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ สปีดแรงเรามันก็เริ่มตก มันเริ่มเหนื่อยง่ายขึ้น มันเริ่มมีปัญหาบางอย่างที่เรา เรื่องของการตื่น การนอน อะไรเงี้ย ก็ ก็มี ก็มีส่วน รวมถึงภาวะความเครียดเกี่ยวกับการถ่ายละคร เกี่ยวกับอะไร เพราะมันก็มีแรงความกดดันอยู่ด้วยของ ของ เอ่อ ผู้ชม ของอะไรอย่างเงี้ย ที่มีความคาดหวังตามมา มันก็ทำให้เราแอบ
อืม
แอบกด ๆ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  มันไว้ อะไรเงี้ยก็
อืม
ความคิดนี้มันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่
มี มีมันมีมาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ
ตอน อืม
ใช่แต่ว่าเอ่อก็ไม่ได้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 จะหายไปไหนก็ยังคงแบบ รับงานเหมือนเดิมแต่อาจจะเป็นเหมือนพี่ๆดารานักแสดงที่เขาแบบปีนึงอาจจะสัก สองเรื่องสามเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปีนี้หนูน่าจะถ่ายประมาณเป็นสิบเรื่อง
อืม อืม
<chuckles> ปีนี้ก็เป็นสิบเรื่อง
แต่แต่จุดไหนจุดไหนที่มันทำให้อิงฟ้าคิดว่าเอ้ย มันต้องเกษียณละอะไรอย่างเงี้ยแบบวันวันนั้นมันแบบ
จะลดลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะเกษียณเออจะลด
ต้องเบรกแล้วกัน
อ่ะ fade ใช้คำว่า
มันมีมันมีผลเออเฟด
fade ดีกว่าค่ะ fade เบาลงน่าจะเป็นเรื่องสุขภาพมากกว่าที่รู้สึกว่า
อืม
มันมีช่วงวันที่เราไม่ตื่นแบบตื่นลุกลุกไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องมีการแบบฝากคนรอบข้างรวมถึงอารมณ์ที่เรา โมโหง่ายหงุดหงิดง่ายกินไม่เป็นเวลา
อืม
มันก็จะตามมาด้วยอื่นๆที่ตามมาด้วยก็จะเป็นคนรอบข้างที่คอยสะกิดเราว่าแบบเฮ้ยพี่ฟ้าแบบ
อืม
บางที เหม่ออะไรเงี้ยคือคือลอยไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็มันจะทำให้ส่งผลกระทบกับงานที่เรารับด้วยเราก็ไม่อยากให้มันส่งผลกระทบกับโอกาสที่ลูกค้าให้อยากทำให้แบบมันดีทุกโอกาสที่เข้ามา
แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นต้อง consult กับคุณหมอใช่ไหมคะกับปัญหาสุขภาพ
จริงๆมี consult อยู่เรื่อยๆค่ะก็พอเหมือนเมื่อวานได้ออกรายการสัมไปก็มีเอ่อในกองทีมในกองเนี้ยค่ะก็ทักมาว่าแบบอยากไปตรวจสุขภาพไหมซึ่งจริงๆเราก็ตรวจเรื่อยๆอยู่แล้วจริงๆน่าหลักๆของฟ้ามันน่าจะเป็นเรื่องของภาวะความความเครียดด้วยเพราะเหมือนเราทำงานอย่างเดียวก็พยายามจะลองแบบโอเคถ้ามีวันหยุดให้เราได้ออกไป relax หรือว่า delete หรือว่าไปเจอสังคมเพื่อนหรืออะไรที่แชร์ได้ delete ตัวเองออกบ้างก็ก็คงจะดีขึ้น
แล้วคุณหมอคุณหมอให้คำแนะนำยังไงบ้างคะ
กินยา
กิน
ต้อง take ยาอย่างเดียวเหรอพี่ฟ้า
กินยาใช่ๆเพราะบางทีการกินยามันทำให้เราทำงานยากด้วยบางทีอย่างเช่นแบบมันมีเอฟเฟกต์ตามมาอย่างเช่นเรื่องของลิ้นแข็งเรื่องของแบบ เอ่อ delay อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็นิดหนึ่งทุกวันนี้ก็พยายาม heal ตัวเองด้วยสัตว์เลี้ยงบ้างอ่ะแฟนคลับบ้างหรือว่า สิ่งที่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 ดูหนังบ้างอะไรบ้างก็ที่ทำได้ในในณ ณตอนนั้นอะไรเงี้ย
ซึ่งตอนนี้คือเริ่มเริ่มกระบวนการการ fade ลง
ยังค่ะน่าจะต้องเป็นปีหน้าเพราะตอนนี้ก็ยังคงแน่นอยู่ยังคงแน่นอยู่แต่ว่าก็พยายามเหมือนเหมือน พอผู้ใหญ่เริ่มทราบเขาก็ จะพยายามเคลียร์อันไหนที่สามารถหยุดให้ได้ก็ก็จะให้หยุดอะไรอย่างเงี้ย
สมมุติถ้าอ่าการการแบบปีหน้าเราเริ่ม fade งานลงแล้ว
อืม
ทุกอย่างมันกลับมา fresh เหมือนเดิม จะ
จะ
เออ
กลับมา
กลับมารับ
เราจะกลับ
วนลูป
อีกไหมเออ
มาไหม
กลับก็กลับค่ะก็คืออาจจะแค่มีช่วง work life balance อะไรเงี้ยให้มันดีเฉยๆแค่นั้นค่ะเหมือนตอนนี้มันยัง หนักไปทางการทำงานซะส่วนมากแต่แค่เราเหมือนปรับสมดุลตัวเองให้มัน balance พอดีพอดีก็ก็ก็คงโอเคกว่า
อ่ะพี่ชาลอตค่ะของเราเกษียณโอ้ไม่ใช่เกษียณ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
เอาขอโทษขอโทษ
ตามตาม
ตื่นแล้วโอเค
เป็ดเป็ดเออ
เราดังเนาะ
เหม่อไปนานเลยเมื่อกี้
เราต้องเป็นมาช่าก่อนลูก
อ่ะเราต้องเป็นมาชาก่อนมะ
เออ
อีกแล้วเหรอ
เออ
อีกแล้วเหรอคะ
อ่ะของเราอ่ะของเราได้วางแผนอะไรยังไงบ้าง
ของเราแผนแผนอะไรไหมไหม
ไม่
อ่าไม่มี
จริงๆจริงๆก็มีมีค่ะมีประมาณอีกสักแบบปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็รับงานที่ทางทางกองรับให้ก็จะมีงานใหม่ๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีเวนต์เยอะขึ้นค่ะส่วนในเรื่องของการแสดงตอนนี้ก็จะมีแค่สองเรื่องค่ะก็ ถ้าสนใจก็ยังสามารถได้อยู่ค่ะ
คือคือชาลอตพร้อมที่จะรับงานมาเรื่อย
อ๋อ
ใช่จริงๆหนูชอบทำงานนะ
เออ
<laughs> จริงๆหนูชอบทำงานแบบใช่
เอาสิ เดี๋ยวงานเข้าตัวชาลอตแน่
อยากมี feel แบบว่าโอ๊ยเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอา นี่ยังเหนื่อยไม่พอเหรอ
ทุกวันนี้แบบโอ๊ย โอเคหลับต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อ่ะเราถามพี่ฟ้าดูดิเออเราถามพี่ฟ้าดูพี่ฟ้าเขาอยากพูดแบบนี้เปล่า
เออ เออพี่ฟ้าได้ไหม
อ่ะแรกๆพี่ก็เป็นอย่างนี้แหละน้อง
เออ
แล้ว
เดี๋ยว
เออ
ตอนนี้ยังไง
สักพักสักพักจะเริ่มเข้าใจ
เออ
คือจริงๆมันก็นั่นแหละเอาเอาที่ว่าอยู่ที่ความพอดีมากกว่าพอดีพอดีแบบให้มัน
อืม
balance กันให้ดีอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่า
เอออาชาลอตตะกี้เราตกใจไหมเพราะว่าพี่ฟ้าเขาบอกเขาจะ fade
เขาจะเฟดออก
แต่เฟด
fade ลง
นะ
แล้วเออ
เรื่อยๆ
เออ
เพราะมันไม่ได้หายไปไหนเนาะ
ยังอยู่ยังอยู่
เขายังอยู่เขายังอยู่
ยังต้องถ่ายซีรีส์กันอีกเยอะค่ะ
แต่แต่จริงๆหนูอ่ะเห็นเห็นเขาทำงานหนักมาสามปีแล้วเห็นเขาบ่นสองอย่างคืออยากนอนกับอยากเที่ยวเที่ยวแบบพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูก็ยังไม่เห็นเขาได้ทำเลยอะไรก็รู้สึกว่าเออเขาคงอยากที่จะแบบมีแค่อาจจะสักหนึ่งอาทิตย์ให้เขาได้ไป recharge เฉยๆในช่วงสามปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ สู้ๆนะงานเยอะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ได้แค่ปลอบอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ให้ได้แบบเที่ยวเยอะๆแล้วก็พักผ่อนเยอะๆก็คือจะคอยบอกตลอดค่ะแต่ก็เข้าใจว่าในช่วงนี้พอมีเข้ามาเราก็ต้องรีบรีบโกยให้ได้เยอะที่สุด
อันนี้ได้ได้ได้เตรียมบอกแฟนคลับหรือยังคะเชื่อว่าเขาน่าจะต้องใจหายอยู่นะพี่ฟ้า
อืม ได้บอกแฟนคลับหรือยัง เออใจหายแน่นอน
โอ้ยจริงๆแฟนคลับก็อยากให้เราได้พักเพราะว่าทุกคนก็สู้ไปด้วยกันตลอดสามปีคือมีงานที่ไหนไปด้วยกันขึ้นเหนือล่องใต้บางทีจังหวัดวันนี้อยู่จังหวัดนี้พรุ่งนี้โดดไปอีกที่หนึ่งบินไปอีกประเทศหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็รับรู้มาตลอดอะไรเงี้ยจริงๆตัวแฟนคลับเองเขาก็อยากให้เราแบบ balance ให้ดีเช่นเดียวกันก็ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเราด้วยอะไรเงี้ย
แต่แต่ยืนยันว่าไม่ได้ถึงขนาดแบบเออเกษียณ
อืม ไม่ได้หายไปเลยเนาะ
ไม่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 ค่ะแค่อาจจะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เจอกันแน่นทุกวันอะไรอย่างงี้ใช่
เอออืม ด้อมเธอร้องให้ตายแน่โอเค
โอเค โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรอ่ะ อะไร